ในที่สุดก็มาถึงแล้วครับ สิ่งที่ผมรอคอยมานานแสนนาน Anta G9 นั่นเองนะครับ ในที่สุดไซส์ผมก็มาแล้ว แล้วผมก็กดมาได้แล้วด้วยนะครับ 3,272 บาทราคาดีมากเลยนะครับ กับ super shoe เกรดแข่งขันในราคาเพียงแค่นี้ 3,000 ต้นๆ แล้วก็ตัวเนี้ยจะบอกว่าเป็น super shoe แบบ lightweight เลยนะครับ น้ำหนักเบามากเบาพิเศษเลยล่ะตัวเนี้ยเดี๋ยวจะลอง มาดูกันว่าเป็นยังไง แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดพวก EVO งั้นนะไอ้พวกนั้นนี่คือเป็น hyper shoe ไปแล้วอันนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเบาในระดับของ super shoe นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า น้ำหนักจะเป็นยังไงนะแต่ทำไมผมไม่แกะเอา ที่อยู่ออกก่อน ฟ้าบฟ้าบอ่ะ ถ้าสั่งซื้อจาก Anta ประเทศไทยนะครับ เราจะได้ถุงผ้า Anta อย่างนี้มาด้วยนะครับ เท่มากเลย แล้วก็อะไร อ่ะ ใบเสร็จนะครับ ไม่มีอะไร 11 US นะครับ 45 EU Anta G9 นั่นเองไม่มีอะไรนะครับ มาเรียบๆในกล่องแบบธรรมดาธรรมดามากๆเลย Anta นี่คือแบบ ถ้าไม่ใช่ตัว C10 Pro นี่คือกล่องแบบธรรมดาธรรมดาจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้บอกรอบที่แล้วเราไม่รู้นะครับ อยู่ในระดับเดียวกับตัว C202 6 Pro นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวเน้นในเรื่องของการ rolling หรือการทำรอบขานะครับ ตัวเนี้ยเบามากอะ เบามากเลยแบบมากเลยอะ ปลายเปิดอะไรผม แกะออกหมดนะครับ 11 45 นะครับ 280 CHN นะครับ CHN นะ ไม่ใช่ CM นะ ดูดีๆนะ อย่าไปเชื่อ อันนี้มันมากนะครับ อันนี้คือ Anta เนี่ยผมว่าดูEU กับ US เป็นหลักนะครับ อย่าไปดู เซนติเมตรของมัน เพราะมันเป็น CN นะ มันไม่ใช่ CM นะครับ ให้ดูอีกครั้ง นี่ มันเป็น CN นะ ไม่ใช่ CM เบามากอะ่ะ เดี๋ยวปลายเปยอะไรผมไม่เอาละ ผมตัดเลย น้ำหนักของผม เดี๋ยวมาดูกัน จริงๆอะอยากได้ขาวแดงนะ แต่ว่าเดี๋ยวซ้ำพี่นุกเลยเอาอันนี้สีลุ้งมาแทน สวยนะ ไอ้สีลุ้งเนี่ย พอมันดูปุ๊บมันกลายเป็นโลโก้ Anta นะนี่ แล้วมันจะไม่มีสกรีนที่โฟมด้วยทำให้น่าจะเบาลงไปอีกหน่อย โอ้โห บ้าไปแล้ว 190 กรัมพอดีเป๊ะเลยนะครับ โอ้โห เบามาก เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปเลย เบาจริง เบาจริง เชือกบัง เชือกบัง นี่ 190.00 นะครับ อีกข้างหนึ่งอะ ขออภัยหน้าจอนี้เลอะหน่อย ข้างนี้193นะครับ193กับ190นะครับ โอ้โหไอ้ข้าง190นี่เบาจริงนะครับก็คาดเคลื่อนกัน3กรัมนะครับผมว่าไม่ใช่สาระสำคัญใดๆเพราะว่า มันมีค่าที่ว่ามันจะแกว่งได้อยู่แล้วแต่โอ้โห เบาระดับต่ำกว่า195นี่คือเบาจัดนี่น้ำหนักไซส์11 US นะ ดูดิสวยสวยมากสวยมาก upper ก็ยังดีไซน์เป็น2ชิ้นเหมือนเดิมนะคือชิ้นฝั่งเนี้ยมันจะมีความทึบหน่อยแล้วก็มี overlay หน่อยแต่ฝั่งเนี้ยจะโปร่งโล่งมากๆเลยแล้วก็สีชวนเลอะมากๆเลยเป็นรูปแบบ sock light ไม่มีรูร้อย runner loop นะครับ insole เนี่ยถอดได้แล้วก็เป็นแบบบางๆเลยไม่มีอะไรนะครับบางๆเลยตัวโฟมเป็นโฟมในตัว 8 Pro ซึ่งเป็นโฟมระดับท็อปของค่าย Anta เลยนะครับ แต่ว่าผมดูเนื้อมันจะไม่เหมือนตัว C10 Pro C10 Pro มันจะดูมีความใสๆโปร่งๆกว่าอันนี้มันจะเป็นสีขุ่นๆนะครับอันนี้ผมจับดูผมว่าคล้าย Lightstrike Pro เวอร์ชันเก่านะไม่ได้ตัวใหม่เวอร์ชันใหม่นะส่วนนี้เอาโซ บางๆเลย 0.5 มิลลิเมตรบางมากตัวเอาโซ A Grip ของเขาเนี่ย บางแล้วตรงนี้มันจะมีทั้ง เป็นหลุมและเป็นตุ่มอ่ะช่วยในเรื่องการยึดเกาะนะครับความทนทานนี่ผมว่าน่าจะโอเคแหละตามสไตล์ รองเท้าจีนนะแต่โอ้โหสวยจัดสวยจริงเลยอะ สวยมากสวยมาก เนี่ยเดี๋ยวจะได้เอามา วิ่งแล้วเอามารีวิวให้ทุกท่านดูแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยว ขอลองสวมใส่ดูก่อนดีกว่านะว่ามัน สวมใส่เป็นยังไงนะครับอยากรู้เหมือนกัน ว่าไซส์มัน สั้นเหมือนตัว202หรือว่าปกติเหมือน40ไซส์ปกติไม่สั้นไม่สั้น เหลือ1นิ้วโป้งพอดีนะแต่ผมรู้สึกว่าหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างเลย รุ่นนี้แนะนำใส่ตรงไซส์นะครับ กว้างถึงขนาดดูดีดึงยู่อีกเนี่ย โอ้โห พี่นุ๊กบอกว่าเชือกยาวถึงเข่าผมว่าไม่เกินจริงอะ โอ้โห ยาวจริงเชือกอะ รูน้อยเลยรูไม่มีเชือกยาวถึงเข่าจริงๆนะ โหมัน หน้ามันกลิ้งมากอะ หน้ากลิ้งมากกลิ้งแบบกลิ้งเลยอะ ส่วนโฟมมันจะมีความรู้สึกว่าท้ายมันจะยุบหน่อยแต่ข้างหน้าเนี่ย หูแรงเด้งมีนะมีแรงเด้งให้สัมผัสได้เลยนะครับโอ้โหคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมว่าน่าจะ จัดจ้านเลยนะเดี๋ยวลองไปวิ่งแล้วมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ได้ไปลองวิ่งมาในหลายโปรแกรมหลายรูปแบบจนน่าจะครบแล้วก็ขอมาเล่ากันเลยแล้วกันนะครับกับเจ้า Anta G9 คู่นี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่ มาเหมือนรถสปอร์ตนะครับไม่ใช่รองเท้าสำหรับวิ่งช้าไม่ใช่รองเท้าคู่เดียวที่จะวิ่งได้ทุกแบบทุกโปรแกรมนะครับเป็นรองเท้าที่ เหมาะกับการที่จะไปวิ่งเร็วนะครับดูค่อนข้างจะคล้ายเจ้า Xtep 160X 6.0 Pro ประมาณนึงนะครับในแง่ของการที่จะต้องเอาไปวิ่งเร็วเลยเท่านั้นนะครับ อ่ะเรื่องแรกเรื่องขนาดและการสวมใส่เนี่ยรุ่นนี้ผมยังยืนยันคำเดิมว่าใส่ตรงไซส์นะครับตรงไซส์ดู US ก็ได้ดู EU ก็ได้แต่ว่า CM ห้ามดูสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วห้ามบวกไซส์นะครับห้ามบวกไซส์ ลดไซส์ได้ไหมผมว่าไม่ควรลดเพราะว่าความยาวมันไม่ได้ยาวแต่หน้ามันกว้างและเพดานมันสูง ทำให้เวลาใส่อะตรงไซส์แล้วมันโอเคความยาวได้ หน้ามันก็ค่อนข้างกว้างระดับหนึ่งนะผมว่าคนเท้ากว้างไม่จำเป็นต้องบวกไซส์แต่ว่า จะเห็นว่าต้องดึงเชือกเยอะมากแล้วพอดึงเชือกเยอะเชือกมันเหลือเยอะมากยาวมากๆเลย ยาวแบบยาวบ้าบอเลยยาวบานไทยเลยนะครับแล้วไม่มีรูร้อย runner loop เวลาใส่อ่ะมันจะต้องเหมือนไปขมวดปมอะไรเพื่อยัดให้มันแบบอยู่ในที่ในร่องในรอยอ่ะมันจะไม่ได้เป็นรองเท้าที่ โชว์เชือกสวยๆสักเท่าไหร่นะครับในการสวมการใส่ สำหรับในการวิ่งนะครับ บอกก่อนเลยว่ารองเท้าคู่นี้ไม่ใช่รองเท้านุ่มเลยไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้งคนชอบรองเท้านุ่มเด้งไม่ต้องซื้อรุ่นนี้ไปมองรุ่นอื่นได้เลย Anta G9 ไม่ต้องซื้ออ่ะเอาสั้นๆง่ายๆเลยคนจะชอบ Anta G9 คือคนที่ชอบรองเท้า แน่นๆไหลๆดีดๆพุ่งๆมันคือรองเท้าแน่นดีดไหลพุ่งไม่ใช่รองเท้านุ่มเด้ง ถึงแม้โฟมจับด้วยมือมันอาจจะดูเหมือนมีความนุ่มอยู่บ้างแต่เวลาวิ่งจริงมันแน่นครับมันแน่น มันแน่นเลยแล้วแผ่นคาร์บอนของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวางอยู่แบบ ไม่ได้ต่ำมากแต่ก็ไม่ได้บนมากนะมันเวลาเหยียบมันจะรู้สึกถึงแผ่นเลยว่ามันแบบกรึกกรึกกรึกตรงเนี้ย เป็นนูนหลังเต่าชัดเจนเลยนะครับอันเนี้ยพาให้ผมนึกถึงรุ่นพี่ใหญ่ของมันอย่างเจ้าตัว Anta C10 Pro นะครับคือเหมือนเจ้าพี่ใหญ่เลยเจ้าเนี่ยคือความผลักหัวทิ่มความไหลแต่มันจะน้อยกว่านิดนึงในเรื่องของความผลักหัวทิ่มแล้วผมรู้สึกว่ายังเป็นมิตรกับขามากกว่าไม่ใช่เป็นมิตรกับฝ่าเท้านะเป็นมิตรกับขาในการวิ่งมากกว่า ถ้าพูดถึงเพื่อนนอกค่ายผมนึกถึงอะไรผมนึกถึงเจ้า Adidas Adizero Evo 1 ไอตัวนั้นแหละ Evo 1 นะไม่ใช่ Evo SL นะ Evo 1 ตัวท็อปอะตัวนั้นผมเคยได้ลองในระยะสั้นๆผมว่าคล้ายกันคือมันเป็นรองเท้าที่โฟมมันมีความ แน่น แน่นแต่โป่งนึกออกไหมไม่ใช่แน่นทึบแบบตึ๊บๆอ่ะมันแน่นแต่มันโป่งคือมันแบบป้องๆอ่ะมันแบบมันจะมีความรู้สึกป้อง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 อ่ะเวลาวิ่งอ่ะนึกออกไหมผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่มันเป็นความรู้สึกแน่นแต่โป่งแล้วมันน่าเชิดมากน่าเชิดมากกิ้งไหลมากแล้วอีกอย่างที่เหมือนกันคือเวลาเร่งกระชากมันค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกันการเร่งกระชากของคู่นี้ไม่ใช่การดีดออกไปแรงๆแต่มันคือการ ดึงวืดอย่างเงี้ย นึกออกไหม ตบเท้าแล้วดึงไปโอ้โหดึงแบบไอตัวเอาโซเนี่ยเอกิโปของมันเนี่ยโอ้ หนึบมากหนึบเหนียวเลยอะแบบมันทำให้เราดึงเท้าได้แบบน่ากลัวการดึงเท้าแบบโอ้แบบ สาวอะนึกออกไหมแบบไปเงี้ย รอบขามันมาแล้วความยาวก้าวมันมาด้วยมันมาพร้อมกันน่ะมันคือทำให้วิ่งได้เต็มวงก้าวของขาเราอะวิ่งได้เต็มวงก้าวแบบ อย่างเงี้ย มันวงรอบอะวงรอบมันได้แบบมันได้อะวงรอบมันได้วงขามันได้ในการวิ่งอะ มันมีโมเมนตัมที่ดีดึงดีนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกคือด้วยความที่มันแน่นๆปองๆอะมันไม่เสียแรงในการดึงเท้ามันแบบไปเลยอะโอ้โห วันนั้นผมเอาไปวิ่งเพส411มาโลนึงแบบโอ้ โคตรมันอะ แล้วผมรู้สึกว่าไปต่อได้กับคู่นี้ มันกระชากได้กว่านี้มันได้กว่านี้แรงได้กว่านี้อะมันแบบ โคตรมันอะโคตรมันจริงๆเด็ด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 แต่ว่า นั่นคือการวิ่งในเพจ4ต้นๆหรือการเอาไปลงคอร์ดเพจ3ไปปลายมันรู้สึกอย่างนั้นแต่เมื่อเอามาวิ่งปกติ เพจทำการของคู่นี้ผมขออย่างน้อยคือ530และเร็วกว่า อันเนี้ยให้ feel คล้ายๆพวก Xtep 6.0 Pro หรืออะไรอย่างนั้นนะที่เป็นรองเท้าที่แบบต้องวิ่งเร็วระดับหนึ่งถึงจะมีความสุขเพราะไอ้คู่เนี้ยถ้าวิ่ง pace 6 6 ครึ่งอ่ะมันเหมือนเราขับรถ แล้วเราลากเกียร์ต่ำ เหมือนเราไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์มันจะเหนื่อยมากมันจะแบบ รู้สึกว่าใช้แรงในการวิ่งค่อนข้างแบบเนี่ยมันไหลๆแต่มันเหมือนเราอั้นมันไว้อะถ้าเกิดเราวิ่งช้ามันเหมือนมันอั้นมันทำความเร็วมันแบบไม่ มันแบบ อย่างเงี้ยมันเหมือนขับรถลากเกียร์มันเหมือนอั้นๆอะมันไม่สนุกเท่าไหร่ มันจะสนุกในการวิ่งที่แบบ วงขาเริ่มเต็มแล้วอาจจะไม่ต้องวิ่งเร็วมากก็ได้แต่คือเป็นแบบ tempo ของเราอะถ้าวิ่งแบบเริ่มเป็น tempo ขึ้นไปอะมันจะเริ่มรู้สึกแบบสนุกดีดึง พุ่งไหลแต่วิ่งช้าแล้วมัน ไม่ happy กับคู่เนี้ยวิ่งช้าไม่สนุกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายๆท่านจะบอกว่ามันล้มในผมมองว่าไม่ใช่ล้มในมันเหมือน Saucony Endorphin Pro 1คือเวลาลงอ่ะ ดูนะมันคือแนวเส้นนี้ฟ้าปั๊บปั๊บนี่ เวลาลงมันจะด้วยแผ่นคาร์บอนของมันที่แข็งมันดึงแบบ มันคืออย่างนี้ มันคือทำให้เราตบเท้ามาเต็มเท้าได้ไวขึ้นแล้วไหลไปขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ลงเต็มหรือลงส้นอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบงืกอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ผมลงหน้ามันก็เป็นแค่นี้ฮะ คือมันดึงไวอะแหละมันดึงไวกว่าพวกรองเท้าที่เป็น Energy Rod นะมันดึงไวกว่า พุ่งดีพุ่งดีพุ่งดีพุ่งมันแล้วก็นี่จะให้ดูว่าวิ่งไปประมาณ กี่โลแล้วนะ30กว่าโลแล้วดู เนียนใสไร้รอย ทนกว่าที่คิดนี่ไม่ได้ซักด้วยนะ ดูดิ ทนกว่าที่คิดนะครับเอาโซเนี่ยคือหนึบมากเลยคือคล้ายๆตัวยาง Continental รุ่นเก่าของ Adidas ที่เป็นบางๆแต่ว่าไม่เนื้อยางไม่ใช่นะแต่หมายถึงรูปแบบการให้คือเป็นให้เป็นบางๆเต็มๆอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยดูจะทนกว่า Continental ของ Adidas นะครับดูเนื้อยางมันเป็นเนื้อยางจีนอ่ะ มันเหนียวๆทนๆหนึบๆเลยแต่ว่าอย่างที่บอกวิ่งช้าไม่ต้องซื้อ ชอบนุ่มเด้งไม่ต้องซื้อคนที่จะเอามาสำหรับคู่นี้ผมว่าความเหมาะสมของมันคือการเอามาวิ่ง5โล10โลนะครับแข่ง5โล10โลมันจะดี21ได้แต่ว่าต้องเป็นแบบประเภทใส่สุดนะแต่ว่าโลท้ายผมว่าอาจจะล้าฝ่าเท้าหน่อยเพราะว่านะผมเอา long run ไป16กิโลผมก็รู้สึกว่า ไม่ได้เจ็บแต่ว่ามันก็ไม่ได้สบายสักเท่าไหร่นะครับวิ่งคู่อื่นก็จะมีความสุขกว่าถ้าเอามา long run หรือมาอะไรอย่างงี้ไอ้คู่นี้เหมาะกับ tempo interval แข่ง5โล10โลประมาณนี้กับ Anta G9 แต่ถามว่าด้วยราคาของมัน 3,000 กว่าบาทมีติดบ้านไว้ดีไหมดีถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ ซีเรียสว่าต้องเป็นรองเท้านุ่มเด้งเอาไว้ลงคอร์ดก็คุ้มแล้วไอ้ตัวเนี้ยคือนึกถึงอีกอย่างคือเหมือนทาคุมิเซน ที่ นุ่มขึ้นหนาขึ้นเด้งขึ้นดีดขึ้นเด้ง ร่างตีบวกของทาคุมิเซนนั่นแหละประมาณนั้นคือเบาๆแล้วก็ด้วยน้ำหนักของมันที่เบามากขนาดเนี้ยมันไม่เป็นภาระของเราในการวิ่งเลยสักนิดคือมันพุ่งมันพร้อมจะ ก้าวทะยานไปกับเราในทุกๆก้าวถ้าเรามีแรงนะครับ <laughs> ขอย้ำคำนี้นะครับเดี๋ยววันนี้มี 1,000 คูณ 4ว่าจะใส่คู่นี้เนี่ย น่าจะมันดีนะครับก็ถ้าเอามาหารองเท้าวิ่งเร็วชอบรองเท้าแน่นๆดีๆจัดได้เลยนะครับสำหรับ โปรช่วงลดจะชอบลดในวันโปรก็จะมีโค้ดร้าน 20% โค้ด Shopee อีก 20-25% ก็ได้ประมาณเนี่ย 3,000 กว่าๆ 3,000 หน่อยๆ 3,000 3,200 3,300 3,400 แถวๆเนี้ยหวดได้เลยนะครับสำหรับลิงก์สั่งซื้อร้าน Anta ไทยอยู่ใน ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคู่ไหนมารอชมกันนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ